Hi สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับยูกิแล้วก็ช่องของยูกินะคะ วันนี้นะคะยูกิก็จะมา UNBOXING นะคะเป็น iPad Pro 2021 นะคะ ที่เพิ่งออกใหม่นะคะ แล้วก็ยูกิก็ได้ซื้อ Magic Keyboard นะคะ แล้วก็มี Apple Pencil รุ่น 2 ด้วยนะคะ ซื้อมาแบบครบเซตเลยนะคะ เอามาดูซีรีส์แล้วก็เอามาเรียนโดยซะส่วนใหญ่นะคะ ที่โรงเรียนนั่นเองค่ะ ซึ่ง iPad Pro รุ่นนี้นะคะ ก็คือจะเป็นมาอยู่ที่ขนาด 12.9 นิ้วนะคะ แล้วก็1เทราไบต์ซึ่งเยอะมากๆเลยทุกคน แล้วก็หน้าจอกว้างมาก แล้วก็ใช้สำหรับเรียน ใช้สำหรับวาดภาพหรือว่าจะทำอะไรดูซีรีส์ดูหนังอะไรแบบนี้ก็จะแบบจุใจมากๆ เท่ากับคอมพิวเตอร์เลยนะคะ แล้วก็ทาง iPad Pro เนี่ยมันก็จะมีชิป M1 รุ่นนี้นะคะจะมีชิป M1 ที่เหมือนกับ MacBook ที่เขาใส่กับ MacBook เพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการใช้งานด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแกะ UNBOXING กันเลย First นี่นะคะยูกิก็จะมา UNBOXING เป็น iPad Pro 2021 ก่อนเลยนะคะ ก็ยูกิซื้อมาเป็น Silver นะคะ มันก็จะมีให้เลือกเลยนะคะ มีสีดำแล้วก็สีขาวนะคะ น่าจะใช่นะคะ แต่ยูกิเลือกเป็น Silver น่าจะมีแค่สีดำกับ Silver เนาะ จะมาแกะกันเลย นี่เลยนะคะคือ overview ตอนที่ยังไม่ได้แกะจากกล่องจริงอันนี้นะคะ อันนี้คือกล่องพัสดุเนาะ อันนี้มันก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เขาก็จะบอกอันนี้เป็น generation 5 นะคะ เป็น 5 generation นะคะ ซึ่งมันจะมี Wi-Fi 1 TB นี่เขาก็จะบอกเกี่ยวกับเรื่อง ข้อมูลต่างๆ ภายใน iPad ตัวนี้นะคะ ก็คือใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวเราก็จะมาแกะต่อ ราคาอยู่ที่ 62,400 บาทนะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะมีหน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสองตานั่นเอง แล้วเราก็ได้สลักไว้นะคะ เราไม่ได้ไปทำที่ช็อปนะคะ ทุกคน เราไปทำในเว็บของ Apple แล้วก็รอให้เขาสั่งมาเลย ตอนนี้เราก็สั่งในช็อปได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ต้องรอของนั่นเองนะคะ ของยูกิก็รอประมาณ 1 เดือนนะคะ 1 เดือนครึ่งประมาณ 2 เดือนประมาณนี้นะคะ แล้วก็สลักแบบนี้เลย ถ้าเราอยากให้สลักหรือว่าจะไม่สลักก็ได้เพิ่มเติมอีโมจิอะไรก็ได้นะคะ จะมาแบบเหลี่ยมๆนะคะ ตรงนี้ก็จะขอบมนๆนิดนึง เห็นไหม โอเคค่ะ แล้วก็ของที่อยู่ใน iPad
น้ำหนักเป็นไงคะ
น้ำหนักก็คือถ้าถือมือเดียวก็ได้นะคะ ถือสองมือก็ได้แต่ว่ามันก็จะหนักกว่าปกติ ปกติยูกิใช้อันนี้นะคะ เป็น AirPods Pro รุ่นเก่ามากแล้วนะคะ ก็จะเป็น iPad Pro OS 14.6 นิ้วนะคะ ก็คือจะเล็กมากๆเลย ถ้าเทียบกับขนาดน้องนะคะ คือต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะดูนะคะ แล้วก็ขอบมันจะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ขอบอันนี้มันจะแบบเหมือนเป็นกลมๆ แต่นี้จะเหลี่ยม แล้วมันก็จะดีกว่านะคะ กล่องอ่ะเขาก็จะให้มานี่เลยนะคะ ก็จะเป็น ดีไซน์แคลิฟอร์เนียนะคะ แล้วก็ มี สายชาร์จให้ ซึ่งจะเป็นสายชาร์จแบบ รวดเร็วนะคะ ตรงนี้ นี่หัวมันก็จะเป็นหัวแบบปกติยูกิใช้แบบนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้ ใช้เร็วนิดนึงในการชาร์จแบต จะ save ประหยัดพลังงานนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เราก็อยากจะ transfer มันจะมี quick start ขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราอยากจะ transfer ข้อมูลใน iPad นี้เข้า iPad นี้นะคะ แล้วก็แค่เอามาใกล้ๆกัน แล้วก็กด continue นะคะ เพื่อให้มันเชื่อมมาใน iPad นี้นะคะ นี่เลย นี่นะคะ มันจะขึ้นเป็นผงๆแบบนี้ แล้วเราก็ต้องสแกน ก็ได้ transfer อยู่นะคะ เขาจะ transfer นานนิดนึง เพราะว่าข้อมูลแล้วก็แล้วแต่นะคะ ข้อมูลใครเยอะ ข้อมูลใครน้อยนะคะ ระหว่างที่เรารออันนี้นะคะ เราจะมาแกะ เป็นตัว Magic Keyboard รอiPad ของเราอัปเดตนะคะ โอเคเลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Magic Keyboard เพื่อตั้งเป็นตัวให้มันขึ้นมานะคะ เป็นแบบนี้ เป็นสีขาวนะคะของเรา ตัวนี้จะอยู่ที่ 11,690 บาทนั่นเองนะคะ อันนี้เราเลือกที่จะไม่ซื้อก็ได้นะคะ แต่ว่ายูกิซื้อมาเพราะว่าเราต้องใช้พิมพ์ในการเรียนนะคะ นี่นะคะ มันจะเหมือนแบบอัตโนมัติอะเวลาเราเปิดมันก็จะเด้งออกนะคะ ตรงนี้เราก็ปรับได้ นะคะ แล้วก็เหมือนเราตั้งแล้วเราก็สามารถพิมพ์ได้นะคะ ตรงนี้มันก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติเลย แล้วก็คือมันก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ในการเก็บไว้ก็คือแค่วาง iPad ปิด แล้วก็เปิดแล้วก็มาพิมพ์อะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วก็อยากบอกนะคะว่ามันก็สามารถเชื่อมต่อเมาส์ได้เหมือนกัน เมาส์ USB เมาส์ Wi-Fi อะไรแบบนี้ที่มันเชื่อมต่อนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อแล้วก็ทำเหมือนได้เหมือนคอมเลยค่ะทุกคน ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนี่เลยเป็นคือปกติแล้วรุ่นนี้มันก็ออกมานานพอสมควรแล้วนะคะ เป็นรุ่นเป็น Apple Pencil นะคะ รุ่น 2 นั่นเอง ซึ่งมันก็ออกมาได้นานพอสมควร แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สามารถใช้เป็นรุ่นเดียวนะคะ ตอนนี้มันมี 2 Apple Pencil 2 รุ่น ซึ่งปกติยูกิใช้รุ่นเก่านะคะ รุ่นเก่ากว่า เพราะยูกิซื้อมาก่อน แต่อันนี้คือเราก็ต้อง สำหรับ iPad อันนี้นะคะ มันสามารถรองรับได้แค่ Apple Pencil ตัวนี้เท่านั้นไม่สามารถรองรับตัวเก่าได้นะคะยูกิก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่า Apple Pencil รุ่น 3 ก็จะออกมาเหมือนกันทุกคน ก็รอชมได้เลย รอติดตามนะคะ ว้าว คือมันก็จะแบบกลมกว่าเดี๋ยวเราไปเอาของเก่ามาให้ดูนะคะ ความแตกต่างระหว่างรุ่น 1 กับรุ่น 2 ก็เห็นได้ชัดเหมือนกัน อันนี้มันจะเล็กกว่านะคะ รุ่น 2 พกพาง่ายกว่า แล้วก็ไม่ต้องชาร์จแบบ เนี้ยทุกคน เพราะว่าอันนี้มันต้องเปิดออกมาแล้วก็จะมีสายแล้วมันจะหายง่ายมากทั้งปอกทั้งที่ชาร์จนะคะ แล้วก็อันนี้มันก็จะแบบราวนิดนึง ซึ่งจับมันไม่ค่อยถนัดมือเลย แต่อันนี้มันเหมือนมีแบบมีเป็นช่องให้เราจับได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ตรงนี้เลย ซึ่งมันก็ดีค่ะ ก็ชอบอันนี้นะคะ แล้วมันก็ดีมาก มันเหมือนแบบปากกาธรรมดา อันนี้มันก็จะเหมือนแบบปากกาที่แบบอะไรอะมันยาวเกินไป ซึ่งเราก็จับไม่ถนัดนะคะ ซึ่งเรายูกิก็ชอบรู้สึกว่าโอเคนะคะ ตอนนี้ Data เราน่าจะขึ้นแล้วนะ อ้าว <laughs> มันเริ่มตั้งแต่เริ่มอะ ตรงนี้ไม่ต้องถ่ายก็ได้ถ่ายตอนเปิดมาเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะยูกิก็ได้ transfer ทุกอย่างจาก iPad เก่าเข้า iPad ใหม่แล้วนะคะ ก็คือทุกอย่างก็จะเหมือนกันเป๊ะเลย แล้วก็ได้เห็นว่าชิป M1 นะคะ คือมันช่วยได้เยอะมากๆเลย ก็คือการโหลดอะไรแบบนี้เข้าเครื่องก็จะเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็คือประทับใจด้านเสียงนิดนึงค่ะ เสียงมันก็จะแบบ ชัดมาก เสียงก็คือจะแบบชัดกว่าปกตินะคะ อันนี้คือแบบดูหนังเนาะ สมมติแบบนี้นะคะ คือมันจะชัดมากๆเลยนะคะ ชัดแบบ โอ้ my god มาก แล้วเสียงคือมันเหมือนดูในโรงหนังเลยนะคะ ความสว่างก็ปรับได้เนาะ แล้วก็คือความสว่างก็คือดีอะในการดูนะคะ แล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้น เนื่องจากที่ปกติยูกิแล้วนะคะทำ Procreate หรือว่าจะทำพวกแบบวาดรูปสมมติอันนี้นะคะ นี่นะคะที่ยูกิวาดมันก็จะใหญ่มากยิ่งขึ้น แล้วมันก็เหมือนแบบ จะแบบดีมากยิ่งขึ้นในการทำนะคะ ว่าแบบวาดรูปแล้วมันก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ขยายเข้าขยายออกดูแบบชอบอะดูแบบดี การไล่สีอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าง่ายขึ้นด้วยนะคะ มันก็มีฟังก์ชันหนึ่งที่ชอบมากก็คือฟังก์ชัน FaceTime นะคะ ที่มันจะแบบ Center Stage นี่เราจะโชว์ให้ดู นี่นะคะมันจะเป็น Center Stage นะคะ ซึ่งถ้าสมมติเราไปด้านไหนมันก็จะตามหน้าเราไปนะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่ตามมาเลย ถ้าสมมติหน้าเราไปด้านเนี้ย มันก็จะตามเราไปนะคะเนี่ย เวลาคือมันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นในการทำนะคะ เพราะว่าเวลาเราขยับเนี่ยกล้องมันก็จะตามหน้าโฟกัสหน้าเราให้ได้เลยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยที่แบบเราไม่รู้จะจัดกล้องไปทางไหน มันไม่เหมาะกับตัวเรานะคะ ก็คือเราก็สามารถขยับแค่นี้ก็ได้แล้ว มันก็จะแบบ 360 องศาแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็สามารถแปะแบบแปะตรงนี้ได้เลยนะ ก็ง่ายมากๆเลยในการทำอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไม่หายเนาะ เพราะว่ามันสามารถแบบแปะได้ด้วยเนาะ ก็ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวก็ชอบให้100เต็ม100เลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ